มา
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเรานะครับ น้องเสกสรรวันนี้ก็ พาน้อง
มา
ออกมาเดินนะครับ ไปอาบน้ำนะครับ ก็จะมีควานตัวน้อยนะครับ น้องกล้วยหอม
มานี่
เอินมาเว้ย
มานี่ มานี่ มานี่
คือบ่มา
มานี่
<laughs> มาก็กลัวนะ แต่ก็ กลัวๆแบบเกรงใจนะครับ
ไป
เอ๊ะเอาให้เสกสรรไหม
มา
คุณนะเบิ่งทากินเอา คืออย่างยังสั่น เอาให้
ไปไปไป
กอหูมา
มา
เอาเอินมา
มา มา
เกาะอีกข้างหนึ่งไหม มือขางยืนข้างนี้เออยืนเออนั่นแหละยางมา
ไป ไป มาไป
เอาไม่ยอมไปนะ
ไป ไป
คนตัวน้อยมาอยู่มา
ไป เอายังอยู่เหมือนเดิม
<laughs> อยากกินกล้วยแล้ววะ
ไปหมดแล้ว
มาพี่มาพี่
ไป ไปพ้น
ดูแล้วว่าจะไม่เชื่อฟัง เอาหมุนมาทั้งพี่
เอาอีก
เอานี่อันนี้เอาให้
เช็ค เช็ค
เสก โอ้เสกไม่เชื่อแล้ว ปล่อยก่อน เสกสรรไม่เชื่อ พี่เลย ถ้าดึงหูก็ไม่มานะครับ
เอาบอ
เอากล้วยมาหล่อพุ่น อาจจะ แดด ช่วงนี้ช่วงเช้านะครับ
บ่เอาถึงกอก
เอามาไปเอากล้วยมา
อย่า
พี่สาว วิ่งไปเอากล้วยมานะครับกล้วยมาล่อก่อน ถ้าไม่มีของกินก็จะ ไม่เดินตามพี่สาวเลย เห็นน้องม้านะครับ หมากับช้างก็อยู่ด้วยกันได้นะ สัตว์ร่วมโลก ได้มาแล้วเปียวกล้วยมานะครับ ดูว่าเสกสรรจะเดินตามไหม บิออกไหมบิเป็นหน่วยไหม ถือ เห็นกล้วยก็จะเดินไปเลย บอกว่า อย่าแล่นยังค่อยๆเออ มา ยังมา ขวัญกล้วยหอมมาขอบคุณก่อนขับก่อนเร็ว
ครับ ครับแล้ว
ขับดีๆขับก่อน
ครับ ครับ
บอกขับเลย ก็หูมา นี่ก็ฝึก
เดี๋ยว เสก
<laughs> เอาทั้งพี่ พูนพูนพูนไปทั้งพูนเออยืนให้ถือขางได้ไปยัง
ไปแม่
ปล่อยขางนั่นถือกล้วยขางนึง
เอา เดี๋ยวมันไป
เอามาพี่มาพี่ถือมาพี่ถือมานี่
ไป มานี่เอา
ไม่เอาครับ ไม่เอาดีกว่า งอนพี่แล้ว เอาให้กินก่อน
เอาไปจับนี่
เอานี่มาพี่ขับก่อน
ครับครับ
ขับดีๆเดินก่อน
ครับ
เดิน
ยัง
ขับดีๆเอาครับ
เอา มานี่
นี่ เราวิตามิน
เฮ้ยมันสิตก สิตก
มานี่มาพี่
มานี่ เอาไปแล้ว
ไปแล้ว ปล่อยก่อน เอาถือไว้ เห็นกล้วยก็ไม่อยากมา
โอ้ยตักหัวตก
เจ็บปะ มาเสกมาพี่ ขึ้นไปทั่วเลยตอนนี้โอ้ <laughs> ปีนขึ้นไปเห็นยัง
โอ้ ขึ้นไปบนเขา
โอ้ไปหากินยา อันนี้ก็มาอยู่ตรงโพนนะครับ ตรงนี้เป็นที่ขึ้นลงช้างนะเวลา ไปไหนมาไหน ไม่เชื่อพี่แล้วไปแล้ว <laughs> แลนไปใส่เนาะ เอากล้วยให้ ถอยผู้เอาไปแล้วเข้าบ้านเขาซ่องแล้ว
เฮ้ย มาเนี่ย เอาบอ นี่
นะไม่เอาดีกว่า
เอา
ไม่ชอบ
เอาไป
ไปแล้วหนีแล้ว <laughs>
สิไปเอาอย่าง
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ